ย้อนกลับไปก่อนเหตุการณ์ที่เครื่องบินจะตกนะครับผมซองซูโฮนั้นก็กำลังนั่งกลุ้มใจอะไรบางอย่างอยู่ในเครื่องบิน ซึ่งในจังหวะนั้นเองครับผมทาง hunter พักโดจินเนี่ยก็ได้ถามกับทางซูโฮไปเลยว่าดูสีหน้าคุณนั้นจะดูกังวลกระวายจังเลยนะครับคุณซูโฮซึ่งทางซูโฮนะผมพอได้ยินว่าเป็นพักโดจินถามเขานะครับผมทางซูโฮนั้นจะได้บอกไปเลยว่าเขาน่ะแค่กังวลว่ากิล Scavenger ที่เข้าไปนั่นน่ะจะคว้ารางวัลไปได้ก่อนนะครับซึ่งซูโฮนะครับผมก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากที่ว่าทางโทมัสอันเดรน่ะใช้วิธีในการโยนเหรียญเพื่อเลือกทีมที่จะทำการบุก gate ก่อนแต่ทางพักโดจินนะครับผมพอได้ยินดังนั้นก็ได้ถามกับทางซูโฮไปเลยว่าคุณกังวลใจมันก็ไม่ได้ช่วยให้เรานั้นน่ะไปเร็วกว่าเขาหรอกซึ่งซูโฮแล้วผมก็เลยบอกไปเลยว่ามันก็จริงนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเคลียร์ gate ระดับ S ได้ก่อนแล้วก็มันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีทั้งนั้นซึ่งซูโฮผมก็ได้คิดในใจไปเลยว่าเหตุผลที่เขานั้นทำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าเขานั้นอยากจะทำผลงานให้ได้มากกว่ากิล Scavenger ในจังหวะนั้นเองครับผมคนที่นั่งอยู่ข้างๆอีกด้านหนึ่งของซูโฮแล้วผมนั่นคือทางเบกยุนโฮนั่นเองเบกยุนโฮนะผมก็ได้บอกกับทางซูโฮไปเลยว่าอย่ากังวลไปเลยซูโฮ Scavenger น่ะต้องพาคนขุดแร่ไปด้วยต่างหากซึ่งตรงนี้น่ะอำนาจในการ summon monster ของนายน่ะเหนือกว่าพวกมันแบบทิ้งห่างเลยไม่ใช่หรือไงซึ่งซูโฮนะผมพอคิดดังนั้นก็เลยบอกไปเลยว่าเออว่ะจริงด้วยเมื่อทางพักโดจินเนี่ยผมก็ได้มองทางซองซูโฮและคิดได้เลยว่าถ้าหากว่าเทียบกับอาทิตย์ก่อนแล้วก็เขาน่ะรู้สึกได้เลยว่าพลังเวทของทางซองซูโฮนั้นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากและไม่ใช่แค่เขาหรอกแต่ทุกคนในทีมเกาหลีนั้นมีพลังเวทเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันเป็นเพราะอาวุธที่ทางซูโฮมอบให้พวกเขาอย่างนั้นเหรอและในจังหวะนั้นเองครับผมซูโฮนั้นก็ได้พูดขึ้นมาเลยว่าจริงสิเขานั่นน่ะยังไม่ได้มอบ item ให้กับคุณพักโดจินเลยและสิ่งนี้ก็คือ item เงาที่เขานั้นได้มาเมื่อวานเขานั่นน่ะอยากจะให้คุณรับไว้แทนคำขอบคุณที่ช่วยเขาในตอนที่นักโทษแห่งเรือนจำจีซานั้นแหกคุกซึ่งทางพักโดจินนะผมพอเห็นซูโฮนะครับผมมอบ item เงาให้กับเขาเขานะครับผมก็รู้สึกผวาขึ้นมาเลยและบอกไปเลยว่าเขานั่นน่ะได้ยินมาว่า item นี้น่ะถูกสร้างด้วยพลังของคุณซูโฮใช่ไหมมันน่าจะเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวอะไรแบบนั้นหรือเปล่าซึ่งซูโฮนะผมก็เลยบอกไปเลยว่าอุปกรณ์เงาของเขานั้นไม่มีฟังก์ชันสอดแนมหรอกถ้าเกิดว่ามันนั้นทำให้คุณรู้สึกไม่ดีแล้วก็จะรับหรือไม่รับก็ได้นะครับและในจังหวะนั้นเองครับผมทางพักโดจินเนี่ยก็ได้นึกถึงคำพูดของทางอาชานะบทที่บอกไปเลยว่าทำไมนายน่ะไม่ต้องตีสนิทกับทางผู้สืบทอดแห่งจักรพรรดิเงาดูล่ะทำให้อีกฝ่ายนั้นไว้วางใจและค่อยหักหลังในภายหลังมันนั้นฟังดูน่าสนุกดีไม่ใช่หรือไงและเมื่อนึกถึงคำพูดนี้เองครับผมทางพักโดจินนะครับผมจะได้ทำการสวมกำไลนะผมที่ทางซูโฮนั้นมอบให้ซึ่งทางพักโดจินนะผมก็ยังเน้นย้ำไปเลยว่าถ้าเกิดว่ามันนั้นไม่มีฟังก์ชันแบบพวกสอดแนมอะไรพวกนี้แล้วก็เขาน่าจะใช้มันอย่างดีเลยและซูโฮนะผมก็ยังให้กำลังใจทางพักโดจินไปเลยว่าเรานั้นจะต้องทำสำเร็จให้ได้ในการบุก gate dungeon ครั้งนี้ในจังหวะนั้นเองครับผมทางชเวจงอินนะก็ขอให้ทุกคนนั้นรัดเข็มขัดเพราะจากนี้เรานั้นจะเตรียมที่จะเข้าสู่ gate แล้วและพอเครื่องบินของ hunter จากเกาหลีนะครับผมเข้าสู่ gate dungeon ก็ปรากฏว่านะผมภาพที่ปรากฏตรงหน้าพวกเขานั่นคือเทือกเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะซึ่งเหล่า hunter คนอื่นๆนะครับผมที่ไม่ใช่ระดับ S นั้นต่างคิดได้เลยว่า dungeon ใหญ่ขนาดนี้เราจะเคลียร์ได้หมดภายในวันเดียวจริงหรือเปล่าและในจังหวะนั้นเองครับผมก็ปรากฏว่าเครื่องบินนะครับผมได้เกิดอาการขัดข้องขึ้นมาซึ่งก็เป็นไปตามที่ทางชเวจงอินคาดการไว้นะครับผมที่ว่าตอนนี้นั้นเครื่องบินนั้นกำลังสูญเสียพลังงานคงบินต่อไปไม่ได้แล้วทุกคนนั้นเตรียมขึ้นแคปซูลนิรภัยเตรียมทำการ drop ลงพื้นและทางชเวจงอินนะผมยังทำการเน้นย้ำไปเลยว่าภารกิจของเรานั้นคือทำการเคลียร์ dungeon ระดับ S ซึ่งการรวมตัวของปาร์ตี้นี้จะเป็นก้าวสำคัญของสงครามครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงด้วยเรานั้นจะมารวมพลังกันเพื่อเคลียร์บททดสอบนี้ให้สำเร็จกันเถอะและทุกคนนะผมก็ได้ตอบตกลงซึ่งทางบ้านโดจินนะผมพอได้ยินคำพูดของทางชเวจงอินที่ว่าการรวมตัวครั้งนี้นั้นเป็นก้าวสำคัญของสงครามครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง งั้นก็แปลว่ามันเป็นปาร์ตี้ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อต่อกรกับพวกเรางั้นเหรอแต่ขอโทษด้วยนะมันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกหลังจากนั้นเองก็ผมพักโดจินนั้นได้ใช้พลังของเขานะผมทำการควบคุม hunter ระดับ S อีอึนซอกที่อยู่ข้างๆซึ่งทางอีอึนซอกนะครับผมก็ได้ทำการใช้พลังไฟฟ้าของเขานะครับผมทำการทำลายไปที่เครื่องบินในทันที ซึ่งการระเบิดครั้งนี้ผมก็ปรากฏต่อหน้าทางโทมัสอันเดย์และลูกน้องซึ่งทางโทมัสอันเดย์นะผมก็ไม่สนใจและเดินจากไป และลูกน้องของทางโทมัสนะผมก็ได้ถามไปเลยว่าพวกเรานั่นจะปล่อยพวกเขาไว้อย่างนั้นจริงๆหรืออย่างนั้นเหรอโทมัสนะครับผมก็เลยบอกไปเลยว่าแกนั้นน่ะไม่ต้องไปห่วงใยพวกเกาหลีหรอกและอีกอย่างหนึ่งนะก็พวกนั้นน่ะต่างก็เป็น hunter ระดับ S การระเบิดของเครื่องบินแค่นี้น่ะฆ่าพวกมันไม่ได้หรอกและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้พวกเรานั่นน่ะต้องเตรียมพร้อมสำหรับการ raid dungeon แล้วก่อนที่ทางโทมัสอันเดย์นะผมจะได้พุ่งเข้าไปเผชิญหน้ากับเหล่า monster ที่อยู่ใน dungeon ระดับ S ภาพมาที่ทางซูโฮนะผมที่กำลังนอนอยู่ท่ามกลางหิมะพร้อมกับเครื่องบินที่พังทลายแม้ว่าซูโฮนะผมจะสบถออกมาว่ามันนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงซึ่งแรงระเบิดนี้ก็ทำให้เหล่าทีมนั้นกระจัดกระจายไปหมดแต่ดูจากอาวุธเงานะครับผมที่ซูโฮนั้นยังสามารถตรวจจับได้ก็แปลว่าทุกคนนั้นยังปลอดภัยดีซูโฮนะผมได้ทำการสร้างทหารเงาเพื่อที่จะให้ทหารเงานั้นไปตามหาคนอื่นๆก่อนซึ่งตอนนี้ผมซูโฮนั้นก็ยังได้สองจิตสองใจอยู่ครับผมว่าจะกลับไปรวมกลุ่มกับคนอื่นดีหรือว่าเขานั้นจะทำการลุย dungeon ไปเพราะตอนนี้นะถ้าเกิดว่าเรามัวชักช้าอยู่แล้วก็แปลว่า guild Scavenger นั้นจะยิ่งนำห่างและอย่างหนึ่งนะก็ถ้าเกิดว่าเป็นหัวหน้าชเวจงอินแล้วการที่จะสามารถรวบรวมทีมในการ raid dungeon ครั้งนี้นั้นนะคงจะไม่ยากเกินพอแถม hunter ที่มาในครั้งนี้ส่วนใหญ่ก็เป็น hunter มือเก่าทั้งนั้นและคงไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเขางั้นหลังจากนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเขานั้นจะไปโซโล่เลยแล้วกันซูโฮนะผมได้มุ่งหน้าไปที่เขาอะไรบางอย่างนะครับผมที่มีรูปร่างคล้ายๆกับจันเซียวซึ่งซูโฮนะผมคาดการณ์ว่าที่นั่นแหละน่าจะมีบอสและจังหวะที่ซูโฮนะครับผมกำลังมุ่งหน้าไปที่นั่นก็ปรากฏว่าพื้นหิมะนะผมก็เกิดระเบิดขึ้นมาเหล่า monster นะครับผมที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นนั้นก็ได้โผล่ออกมานั่นเองและเมื่อเห็น monster ตัวแรกของ dungeon ระดับ S เนี่ยผมซูโฮนั้นรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากจึงได้ทำการนะผมใช้อาวุธเงาของกรีดทำการใช้ skill บดขยี้นะครับผมจัดการกับเหล่า monster ไปในทันที ซึ่งในภูเขารูปจันเซียวนะครับที่ทางซูโฮเตรียมที่จะมุ่งหน้าไปนั้นภายในนั้นนะครับผมก็ได้มีใครบางคนนั้นกำลังบูชาจักรพรรดิแห่งน้ำแข็งซึ่งนี้ผมได้เรียกจักรพรรดิน้ำแข็งว่าคุณปู่ซึ่งคนคนนี้ผมก็เลยพูดไปเลยว่าท่านปู่จากนี้พวกเรานั้นจะต้องใช้ชีวิตกันอย่างไรข้ารู้ดีว่าชาชากำลังจะต้องออกจากหมู่บ้านนี้ไปในไม่ช้าพอถึงตอนนั้นผู้ที่อายุเยอะที่สุดก็คือข้าที่ต้องเป็นผู้นำของทุกตนใช่ไหมและข้าจะนำทุกตนเพียงลำพังไหวจริงอย่างนั้นเหรอและเราได้ครับผมก็จะได้รู้ว่าคนที่กำลังภาวนานะครับผมเป็นเอฟน้ำแข็งที่เป็นผู้หญิงนั่นเองซึ่งเธอนะผมก็ได้พรรณนาไปเลยว่าหมู่บ้านนี้ผู้ใหญ่นั้นได้หายไปหมดแล้วเหลือแต่เพียงเด็กๆอย่างพวกเราและหลังจากนั้นทูตแห่งสวรรค์ก็ปรากฏลงมาโดยทูตสวรรค์ที่ล่อนลงมานั้นได้ขี่มังกรบินปีกสีดำและนั่นคือการพบกับชาชาเป็นครั้งแรกและด้วยการคุ้มครองของชาชานี่เองพวกเราชนเผ่าเอฟน้ำแข็งถึงรอดจากภัยพิบัติแดนหิมะมาได้ทุกคนในหมู่บ้านนั้นต่างก็เชื่อฟังชาชาและจนถึงจุดหนึ่งที่ชาชานั้นกลายเป็นสิ่งที่หมู่บ้านนั้นขาดไม่ได้แต่ว่าทุกครั้งที่ชาชาเล่าเรื่องถึงโลกของตัวเองจากมาข้านั้นก็รู้สึกกังวลอย่างอธิบายไม่ถูกสักวันหนึ่งชาชานั้นต้องไปจากที่นี่แน่และถ้าเกิดว่าชาชาจากไปแล้วก็ ผู้ที่อายุมากที่สุดในหมู่บ้านก็คือข้าที่ต้องรับผิดชอบในการดูแลทุกตนและในจังหวะที่เด็กคนนี้นะผมได้ออกจากอนุสาวรีย์นะครับผมจักรพรรดิน้ำแข็งเธอนะผมก็ได้ถูกโจมตีโดยมนุษย์หิมะ Ice Mountain Giant นะครับผมที่โผล่ขึ้นมาอย่างกระทันหันซึ่งเธอนะผมก็งงไปอย่างมากว่าเดี๋ยวก่อนนะ Ice Mountain Giant นั้นนะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงมันนั่นไม่ใช่ monster แถวนี้ไม่ใช่เหรอเธอนะครับผมได้ทำการกระโดดหลบ Ice Mountain Giant ก่อนที่ทำการใช้มีดบนหลังนะผมทำการสังหารมันลงไปได้และในจังหวะที่เธอสังหารไปนี่เองครับผมก็ปรากฏว่าเธอนะครับผมก็ได้ยินเสียงใครบางคนพูดขึ้นมาว่าคิดไม่ถึงเลยแฮะว่าจะมีตัวหนึ่งรอดไปได้ซึ่งเบลูนะผมก็เลยบอกไปเลยว่าดูเหมือนกับว่ามันน่าจะเป็น monster เจ้าเล่ห์พอเสียเปรียบก็ทิ้งฝูงไปเลยสินะซูโฮนะผมจะได้กล่าวย้ำไปเลยว่าถ้าไม่อยากให้มันหลุดไปอีกแล้วก็คงต้องระวังให้มากกว่านี้ซึ่งพอเห็นซูโฮนี่เองครับผมทางเด็กผู้หญิงน้ำแข็งนะครับผมจะได้พุ่งเข้าไปหาทางซูโฮซึ่งเธอนะผมก็คิดในใจไปเลยว่าคนผู้นี้กันเหรอที่ทำให้ Ice Mountain Giant นั้นออกมาจากถิ่นฐานและเพื่อที่จะรักษาสมดุลของทุ่งหิมะจะต้องกำจัดให้จงได้ซึ่งซูโฮนะผมพอเห็นเอลฟ์น้ำแข็งผู้หญิงนะครับผมพุ่งเข้ามานี้พุ่งเข้ามาหมายจะสังหารตนนะครับผมซูโฮนะผมก็สามารถรับการโจมตีเอาไว้ได้ซึ่งซูโฮนะผมก็เลยพูดไปเลยว่าแกเองก็เป็น monster เหมือนกันอย่างนั้นเหรอซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณสามารถสนับสนุนผมได้เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้วช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ